คุณรู้รู้ตัวดีหรือยัง คุณไปดึงพรรคการเมืองที่พรรคใหญ่ที่สุดมา แล้วก็เอาพรรคโน้นพรรคนี้มา แล้วคนที่บารมีบารมีนอกรัฐธรรมนูญไปขู่เขาอีก ถ้าไม่มาร่วมผมจะจัดการกับคุณนะคดีผมคุณมีเยอะแยะ ไอ้พรรคโน้นพรรคนี้ก็กลัวครับก็กลัวติดคุกฟรีก็เลยจะเป็นมาร่วมกับนายอภิสิทธิ์ เห็นไหมล่ะครับที่มาของนายอภิสิทธิ์มันเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สง่าผ่าเผยครับ มันถึงมีมลทินข่าวเป็นฆาตกรโหดฆ่าประชาชนได้ลงคอใช่ไหม พี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี คนอื่นก็เป็นได้เหมือนกัน ประวัติของนายอภิสิทธิ์เคยทำธุรกิจอะไรมาหรือเปล่าครับ ทำอะไรไม่เป็นเลย เคยทำธุรกิจไม่เคยทำครับ เรื่องการเงินก็ไม่เคยเป็น เป็นนักการเมืองปีสามห้าไล่ๆกับพวกผมนี่แหละ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งเดียว ผมไม่อยากบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์หรอกครับคนเฒ่าคนแก่คนหัวหงอกคนที่มีบารมีคนที่มีคุณวุฒิไปไหนหมด
เมื่อวานไปมาสามเวที
ถึงยอมให้อภิสิทธิ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่ก็
หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์แก่แล้วแก่เลยครับไม่มีมันสมองคิด
เจออยู่แถวเนี้ย
พี่น้องชาวลาดพร้าว ชาวทองหลางครับวันนี้ขอคุยเรื่องการเมืองหน่อยนะแต่ว่านะฮะ พวกผมมัน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วกับรัฐบาลคุณด่าที่สภาก็ไม่ให้ด่า ประธานชัยก็ปิดประชุมเฉย ภายนอก ที่ว่าเหมือนกันพวกผมขึ้นเวทีผ่านฟ้าไม่ได้เขาก็ตัด แล้วก็เวทีราชประสงค์เขาก็ตัดก็จะทำยังไงก็ติดหูติดตาประชาชนขนาดนี้ ที่หลังทำไมตัวส่งไก่อูมันพูดดังๆเหรือว่ามีก่อการร้ายเป็นกลุ่มคนบ้าจริงๆก่อการร้าย กลุ่มคนเสื้อแดงครับ ไม่มีอะไรเลยครับมีเสื้อแดงตัวเดียวมีกางเกงมีรองเท้าครับมีไม้ไผ่ไม้โยกและแผงแค่นั้นแหละมันว่าก่อการร้าย แล้วก็มาแถลงข่าวว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเอง งวดนี้ครับตายสามสิบกว่าศพ มันแปลกใจไหม ทหารไม่ตายเลยมีแต่ประชาชนตายอย่างนี้เหรอ ก่อการร้ายไอ้ไก่อู รอดูนะงวดหน้าเนี่ย ถ้าพวกเราถ้าพวกผมเนี่ยนะครับพวกเราเป็นกลุ่มเดียวกันเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย
เอายอมเจรจาแต่ว่านายก
ว่าภาษาอีสานเมียนผ้าเข่ามาเลยซุ่มเนี่ย มึงจะตั้งไว้ได้มึงย้ายมึงได้กันวะ ไอ้ประยุทธ์ มึงอยากเป็นผบ.ทบ.อย่าเลย ไม่จำบทเรียนเลยประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยก่อนสภาพกัญญาณมิตรบ้าบ้าบอๆจะไม่ได้ละอยากจะเป็นผบ.ทบ.มาก ใครว่าจะเอาคนฆ่าประชาชนมาเป็นผู้นำมามีหรือเปล่าไม่มี ใช่ไหมครับ โหไล่ทีนี้